กี่โมงแล้วคะกายขา
ประมาณตีสี่ค่ะคุณแม่
ตีสามกว่าๆตีสี่นะคะวันนี้เรามาทำอะไรแต่งตัวสวยขนาดนี้ก็มาขึ้นแขกสิคะ มาขายบริการค่ะบริการทางความงามมึงเขาไหว้ทำไมมึงไม่รับไหว้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงนะมึงไม่พูดเนี่ยกระพริบตาหน่อยสิใครสอนมึงแต่งหน้า อยู่อัฟกานิสถานเหรอตากแดดตัวดำเชียวไม่คุยกับกูไปก็ได้ปะไปค่ะ เราก็จะมาแต่งคุณแม่ในโรงแรมบุปผาราตรี
เฮ้ย
ฮะมึงกูไม่ได้บอกว่าชื่ออะไรแม่บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนอนตื่นเต้นทั้งคืนเลย
อ่า
กลัวผีขยำหัว คุณแม่รายงานตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อผึ้งค่ะ
อ่า
คุณแม่ชื่อพึ่งนะคะคุณแม่ขา
หนีไปค่ะ
หนีไปค่ะพึ่ง คุณแม่ร้องเพลงเอ่อของพี่พุ่มพวงได้ไหมคะแม่พึ่งพุ่มพวง
ร้องได้อยู่
เออพี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้น้องขอไปด้วยขออนุญาตนะคะ
ที่ MadamPam ลองเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เนาไม่ได้ให้คะแนนสักคะแนนเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่อาจารย์เทียมให้ท่าเต้น
อ่า
อ่าแต่ว่าเมื่อกี้ร้องหลบลิขสิทธิ์
โอ้ เสียงเธอน่าไปออกรายการมากเลยอะไรใหม่ๆนะอ๋อไม่สร้างหนี้
ฮะ
ไมค์ทองคำ
มีรายการนี้ด้วยเหรอคะคุณแม่
เออ
ไม่ตั้งนี่ อ่ะนี่อมใหม่
เออ
เออ อยากโดนไหม คุณแม่เนี่ยเป็นแม่เจ้าบ่าวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเจ้าสาวคุณแม่รักไหมคะ
รักค่ะ
อ๋อถ้าไม่รักหนูจะแต่งให้สวยกว่าเจ้าสาว
เออ
เออ
ลูกรักใครเราก็ต้องรักด้วย
นี
อ่าอันนี้คือแม่ผัวที่ดีนะคะส่วน
่ เหมือนแม่อ้อยเลย
เออแต่แม่อ้อยอ่ะรักหลานไม่เท่ากันโกยขี้แมวให้ลูกตัวเองแต่ไม่โกยขี้แมวให้กู
เออ
ดังนั้นเดี๋ยวเราหักเงินเดือน
เออ
นะคะ และแล้วบุปผาราตรีก็มานะคะใดผมไปใดผมมาไฟดับทั้งฟลอร์ เมื่อก่อนเนี่ยเราทำงานเราก็ไปต่างประเทศและญี่ปุ่นนะคุณแม่ก็ใช้ไฟเนี่ยร้อยสิบแต่เราเนี่ยใช้ไฟสองร้อยยี่สิบหนูรีดผ้าต้มน้ำร้อนกินมาม่าและอีเจหนูใดผมสระผมดับทั้งฟลอร์เลยค่ะ ความชิบหายมาเยือนแล้วค่ะวันนี้เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะเพราะอีกายค่ะใดผมนะคะคราวนี้กูจะแต่งหน้ายังไงล่ะ
ใจเย็น
ส่องไฟค่ะการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะคะโคตรลำบากเลยค่ะนะคะอันนี้ไม่ได้พูดกับคุณแม่นะคะคุณแม่อุดหูไว้นะคะอ่ะไฟดับไฟดวงนี้ก็ไม่ติดติดดวงนี้ดวงเดียวแล้วลงไปถามฟอนให้พี่เขามาช่วยสรุปไม่ได้ช่วย
ค่ะ
เลย
<laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรหนูเลย
ไม่ได้ช่วยอะไรหนูเลยก็ได้ค่ะ แต่ดูหน้ากูด้วย
<laughs>
<laughs> ถามว่าอะไรยังไง ไม่รู้ว่าสวิตช์ไฟอยู่ไหน ไม่รู้ว่าปลั๊กอยู่ไหน ไม่รู้ว่าเต้าอยู่ไหน ไม่รู้ว่า safety cut อยู่ไหน
ไม่รู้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 
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คือแบบว่ามึงมาเช่ามึงนอนได้อย่างเดียว
เออทรงก็คล้ายๆกันนะ
แม่กูก็บอกอยู่ว่าห้องมันค่อนข้างมืด กูก็อุตส่าห์เอาไฟมา
เออ
แม่คะจ่ายมันแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอค่ะ ไฟดับไฟใช้ไม่ได้ ต้องหักค่าไฟ เมื่อวานเราไปเซ็นทรัลพระรามเก้า คุณแม่บอกว่าดีมากเลย ดู MadamPam สอนแต่งหน้า
อืม
แต่งไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็ชมบอกว่าอยู่ทนทั้งวันเลย ได้เทคนิคดีๆจาก MadamPam เยอะมาก เราก็ดีใจว่าเอ้ยเราสร้างประโยชน์ให้กับลูกค้าหรือว่าแฟนคลับก็เลยแบบว่าเออบอกแม่ไม่น่าล่ะไม่จ้างหนูเลย
<laughs>
แย่งงานดิฉันทำแล้วหนึ่ง ของคนอื่นหลุดหมดแล้วแม่บอกของคุณแม่ยังอยู่ แล้วสวยไหมคะ ลูกสาวค่ะ หันมายิ้มแล้วทำไงรู้ไหมคะ
ว่า <laughs>
อยู่ทนค่ะ แต่สวยไหม อย่างเงี้ย ควรดีใจไหมคะ วันนี้เนี่ยหนูแต่งให้คุณแม่ตอนนี้พร้อมใช้พรุ่งนี้นะคะ จะได้พอดีพอดีนะคะ คุณวิทย์อันนี้เนี่ยเราไม่ได้เจอจากในตู้เสื้อผ้านะคะ อันนี้นี่อีกายเตรียมมาเองทำของใส่แม่แล้วหนึ่ง
อืม อืม
ถามว่าทำของใส่อะไรใส่หัวเลยนะคะ อันนี้เนี่ยคือหมอนผม ถ้าอยู่บนหัวคือหมอนผม
อืม
เออ
เออ แต่ถ้าอยู่บนนี้ คืออะไรคะ ไม่บอกนะคะ ให้เดาเอง
ผมอยู่บนหมอน
เออ
ผมอยู่บนหมอน เออฉลาด เดี๋ยวเราก็จะเอาเนี้ยใส่เข้าไปข้างใน จะได้แบบว่าเออหัวดูทุยสำหรับคนที่มีปัญหาผมน้อย ผมบาง ผมร่วง ไม่ว่าจะเป็นเจ้าสาว แม่เจ้าสาว เพื่อนเจ้าสาวก็ตามนะคะ มึงอย่าอยู่ใกล้พระ เพราะผมมึงจะพังค่ะ
ทำไม
พระกลัวไม่ได้พร
อ่า
สาดน้ำมนต์เต็มที่เลยมึง หัวที่กูยีไว้ฟีบหมด ไอ้น้ำยาสีดำๆนี่ไหลลงมาเป็นทางเลยค่ะ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้พระมึงถอยหลังออกมา แล้วมึงจะหายสงสัยว่าพระเนี่ยให้พรหรือไล่ผี
ค่ะ
นะคะ
ฝากถึงหลวงพี่หลวงพ่อแล้วก็หลวงลุงทั้งหลายนะคะเขา
อย่ากลัวลูกค้าไม่ได้บุญค่ะ
อ่าเขาไม่ได้จ่ายกิจนิมนต์เพิ่มไม่ต้องแถมน้ำมนต์เยอะขนาดนั้นค่ะ
อ่า อันนี้ขอฝากไว้นะคะ
ใช่ก็หลวงพี่อ่ะจะเข้าใจหัวอกคนมีผมได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้ถังสังฆทานจะมีแฟซ่าไว้ทำไม ไม่เคยผมยาวเลย ไม่เคยสระผมเลยจำไว้อย่าเอาแฟซ่าไปถวายสังฆทานนะคะ
อ่า
Hair Shadow ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่ะ คือดีมากแต่แม่ไม่เคยซื้อเลยค่ะกายบอกพอแล้วกูไม่พอค่ะ
พอแล้ว
บุญเติมค่ะแม่บุญเติม
สี่ชิ้นพันสองได้ไหม
ไม่ได้
แต่มันหนึ่งชิ้นสามร้อยนะ
ถูกแล้ว
ค่าส่งด้วยห้าสิบบาท
<laughs>
อ่ะเราแต่งหน้าให้เข้ากับผ้าปูที่นอนเลยค่ะ อ่ะคุณแม่ถือกระจกแล้วดูนะคะ ว่าคุณแม่สวยเพียงพอไหม
โอ้
ว้าว
sound effect
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ถ้าไม่ชอบก็ไปล้างหน้าค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้วนะคะ แม่บอกกูไม่ล้างมีอะไรไหม
ชอบค่ะ
ค่ะ รอดค่ะ
อ่ะทำให้หน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สงสัย
ใช้กูจังเลยเนี่ยอีเด็กเปรต
นั่นแหละค่ะอยากจ่ายตังค์ดิฉันดิฉันดิฉันใช้เลยค่ะ
โทษนะคะ
วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งของความภาคภูมิใจนะคะอาม่าเคยอวยพรให้เรามีลูกแฝดแค่แฝดสองค่ะ แต่วัน